นิยามใหม่ของนิตยสารออนไลน์ ผลักดันธุรกิจของคุณบนโลกออนไลน์ ในแบบที่คุณออกแบบ
คลิปนี้ bulletblack จะมาพูดถึงเหตุปะทะที่ชายแดนช่องบกนะคะอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีที่เพิ่งเกิดขึ้น เมื่อเช้าวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 นี่แหละค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันจากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมานะคะ ค่ะ เราจะมาไล่เรียงกันดูนะคะว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมพื้นที่ตรงนั้นที่ยังตกลงเขตแดนกันไม่ได้เนี่ยถึงมาเกิดเหตุปะทะกันได้ แล้วตอนนี้จริง ๆ สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ คือประเด็นสำคัญเลยมันอยู่ตรงพื้นที่ทับซ้อนนี่แหละครับ แล้วก็มีเรื่องของข้อตกลงเดิม ที่เรียกว่าการรักษา status quo นะครับ หรือว่าสถานภาพเดิม ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นประเด็นหลักๆ ที่ทำให้เกิดความตึงเครียดขึ้นมาครับ
Status quo เหรอคะ มันคืออะไรพอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมคะ
อ๋อครับครับ คือในบริบทนี้นะครับ status quo มันเหมือนเป็นข้อตกลงร่วมกัน ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะไม่เข้าไปเปลี่ยนแปลงอะไรในพื้นที่นั้นๆ เช่นแบบว่าไม่ไปสร้างอาคาร ไม่ไปตั้งป้อม หรือส่งทหารเข้าไปในลักษณะที่อาจจะตีความว่าเป็นการอ้างสิทธิ์เพิ่ม โดยที่ไม่ได้แจ้ง หรือไม่ได้ตกลงกันก่อนนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าอยู่กันนิ่ง ๆ ไปก่อน อย่าเพิ่งทำอะไรเปลี่ยนแปลงในพื้นที่นั้น งั้นเรามาดูเหตุการณ์เลยดีกว่าค่ะ ข้อมูลบอกว่าเช้าวันที่ 28 พฤษภาที่ช่องบกเนี่ย หน่วยเฉพาะกิจที่ 1 ของกองกำลังสุรนารีเรา ตรวจพบใช่ไหมคะว่ามีทหารกัมพูชาเข้ามาตั้งจุดตรวจ
ใช่ครับ ตั้งจุดตรวจในพื้นที่ทับซ้อนเลย ซึ่งการกระทำแบบนี้โดยที่ไม่ได้แจ้งกันก่อน มันก็ถือว่าขัดต่อข้อตกลง status quo ที่ว่าเมื่อกี้นี้แหละครับ
ค่ะ พอเจอแบบนั้นฝ่ายไทยทำยังไงต่อคะ
ทางฝ่ายไทยก็เลยส่งชุดประสานงานเข้าไปครับ เข้าไปเพื่อพูดคุยเจรจา คือขอให้ทางทหารกัมพูชาเนี่ยช่วยถอนกำลังออกจากจุดนั้นไปก่อน เพื่อลดความตึงเครียดนะครับ
แล้วการเจรจาเป็นไปด้วยดีไหมคะ
จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยพบว่ามันเกิดความเข้าใจผิดกันขึ้นครับ ในระดับปฏิบัติงานภาคสนาม แล้วสถานการณ์มันก็แบบว่าตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งทางทหารกัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อนครับ
อ้าวยิงก่อนเลยเหรอคะ พอเราถูกยิงก่อนทหารไทยก็ต้องป้องกันตัวสิคะ
ถูกต้องครับ ก็เป็นการยิงตอบโต้เพื่อป้องกันตัวตามหลักการ แล้วการปะทะกันนี่นานไหมคะ
ก็ไม่นานนะคะ ประมาณแค่ 10 นาทีเองค่ะ
10 นาทีแต่จุดที่น่าสนใจมาก
ค่ะ
ๆ เลยคือพอเกิดเรื่องปุ๊บเนี่ย ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของทั้งสองฝ่ายเขาติดต่อกันได้เร็วมากเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ตกลงให้หยุดยิงกันชั่วคราวได้ตอนประมาณ5:55 นาทีก็คือหลังเกิดเหตุไม่นานเลย
โอ้ ถือว่าประสานงานกันได้เร็วมากนะคะ แต่ถึงจะปะทะกันแค่ 10 นาที ก็ยังมีความสูญเสียเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้น่าเสียใจมากคือ มีรายงานว่าทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย ชื่อนายสวนโรน อายุ 48 ปีครับ ประจำการอยู่ที่ชายแดนมุสามจังหวัดพระวิหาร
แล้วฝ่ายไทยเราล่ะคะ มีใครเป็นอะไรไหม
ทางฝ่ายไทยเราข้อมูลยืนยันว่าปลอดภัยดีครับ ไม่มีกำลังพลได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเลย
โล่งอกไปค่ะ แล้วพอตกลงหยุดยิงกันได้แล้ว หลังจากนั้นสถานการณ์เป็นยังไงต่อคะ คลี่คลายไปทางไหน
ครับ หลังจากนั้นผู้บังคับบัญชาระดับสูงเขาก็คุยกันต่อทางโทรศัพท์เลยครับ แล้วก็ได้ข้อตกลงร่วมกัน คือให้ยุติการยิงไปเลย แล้วก็ให้ทหารถอนกำลังออกจากจุดที่ปะทะกัน กลับไปอยู่ในที่ตั้งปกติของตัวเอง
อ๋อ หมายความว่าตอนนี้ตรงจุดนั้นเหตุการณ์กลับสู่ภาวะปกติแล้ว
ใช่ครับ ตอนนี้ในพื้นที่กลับมาสงบเรียบร้อยเหมือนเดิมแล้ว แต่ว่าประเด็นเรื่องพื้นที่ทับซ้อนนี่มันก็ยังอยู่ใช่ไหมครับ ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็กำลังใช้สิ่งที่เรียกว่ากลไกทวิภาคี
กลไกทวิภาคี
ครับ มันเป็นเหมือนช่องทางหรือคณะทำงานร่วมที่ตั้งขึ้นมาเฉพาะกิจ เพื่อคุยปัญหาชายแดนนี่แหละครับกำลังหารือกันอยู่ เพื่อหาทางป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก แล้วก็ทบทวนข้อตกลงกันให้ชัดเจนขึ้นด้วย
แล้วท่าทีของทางการไทยเราล่ะคะ ต่อเรื่องนี้ว่ายังไงบ้าง
ทางท่านแม่ทัพภาคที่ 2พลโทบุญสินพาดกลาง ท่านก็ออกมายืนยันนะครับว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดจากความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันจริง ๆ ในระดับปฏิบัติงาน แล้วก็ย้ำว่าทหารไทยเราเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนตามปกติ ไม่ได้มีเจตนาจะไปยั่วยุ หรือไปแสดงอำนาจอะไรเหนือดินแดนเลย แล้วที่สำคัญที่สุดคือทหารไทยเราปลอดภัยทุกคนครับ
สรุปภาพรวมอีกทีนะคะก็คือ เริ่มจากทหารกัมพูชาเข้ามาตั้งจุดตรวจในพื้นที่ทับซ้อนก่อน ซึ่งขัดข้อตกลง status quo แล้วก็เกิดความเข้าใจผิดกันจนมีการยิงปะทะ โดยข้อมูลบอกว่าฝ่ายกัมพูชายิงก่อน ฝ่ายไทยเลยยิงตอบโต้เพื่อป้องกันตัวทำให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย แต่ว่าสถานการณ์ก็คลี่คลายเร็วมาก เพราะผู้บังคับบัญชาคุยกันได้ทันที ตอนนี้ปกติแล้ว แล้วก็กำลังคุยกันต่อเรื่องพื้นที่ทับซ้อนเพื่อแก้ปัญหาระยะยาว
ใช่เลยครับ คือสิ่งที่เราเห็นได้ชัดๆเลยนะ จากเรื่องนี้เลยนะ คือถึงแม้ว่าจะมีความตึงเครียดมีการปะทะกันในระดับปฏิบัติงานเนี่ย แต่การที่มีช่องทางสื่อสารโดยตรงระหว่างผู้บังคับบัญชาระดับสูงที่มัน work นะครับ ที่มันมีประสิทธิภาพเนี่ย มันสำคัญมากๆเลยนะ ในการควบคุมสถานการณ์ไม่ให้มันบานปลายไปมากกว่านี้ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มันละเอียดอ่อนมากๆแบบนี้ มันแสดงให้เห็นเลยว่าการลงทุนในเรื่องกลไกสื่อสาร การสร้างความไว้ใจกันในระดับนโยบายเนี่ยมันสำคัญจริง ๆ ครับ
ก็นับว่าเป็นเรื่องที่เรายังต้องติดตามดูกันต่อไปนะคะว่า การเจรจาผ่านกลไกทวิภาคี เพื่อหาทางออกเรื่องพื้นที่ทับซ้อนในระยะยาวเนี่ย จะมีความคืบหน้าไปอย่างไรบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันเข้ามาด้วยนะคะ อยากให้ทำคลิปอะไรบอกกันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ